รายการทำไปทำไม ผมมาล้างพวกตัวเองอีกไปพ่อเพื่อนผมได้สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้มาอีกแล้วไม่มีอะไรเยอะมากินโค้กโชว์หมดขวดสองลิตรจุกๆอันนี้คือถ้าผมกินไม่หมดหรือว่ามีพุ่งมีเอื้อกอักไงคนตีเหมือนเดิมรู้เรื่องจัดไป อือหือไอราสนาโห สบายมันสองลิตรอ่ะมันชิวๆไงใช่ไหมอืม ไม่มีไม่มีอาการไม่มี ชิวๆเลยอืมอืม เนาะ อืมรอดิ
ไม่ไหวอย่าฝืน
เริ่มดังอยู่ ใครไปบัวปะอีเหี้ย เชื่อมอะไรหมดปะ <laughs> ยัง ยังยัง ยัง
เดินหลัง
ได้อีกเยอะ
หายใจให้ลมอ่ะ เออเออ
ยังยังยัง ยังนะ
ง้างรอแล้วเนี่ย
อืม อืมยังยัง ยังนะ อืมเดี๋ยวมันจะอะไรอะไรอ่ะ อืม อืม น้ำตาน้อยกว่า
น้ำตาลน้อยกว่าในกระปุกนิดเดียว
ยัง ยัง
<laughs>
อืม
แกไม่รอดแน่
อืม
อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อือหือ ถือว่ายังไหว
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ต่อที่ไม่ไหวแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เวลากำลังเดิน เวลากำลังเดิน
เวลากำลังเดินกูไม่เดินแล้ว ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้
กลับบ้านไปนอนนอนอยู่นี่มีเลย มาเลยกับอ้วกอะ
ไหวชิวๆสบายๆ
รู้สึกว่า
ไปกลางคืนอ่ะ
รู้สึกว่าด็อกเตอร์ใส่เสื้อปิ่นเอา
สงสัยรีบไปหน่อย ไอ้เหี้ยอย่า อย่า
เรียกว่า ดี อาร์ แบบว่า
อืม เหลือนิดเดียวเอง อืม ผมจะมาบอกทุกคนนะครับผมว่าการกินโค้ก มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่อาจจะยากสำหรับใครบางคน
สำหรับมึงอะ
คุย เฮ้ยหัวกูแตกได้เลยนะ <laughs> ยังไม่จบนะเดี๋ยวดูต่อ ไป ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เริ่มไม่ไหวแล้วครับ ด็อกเตอร์ขอขอแป๊บนึงนะ โอ้โห ไม่มีเยื่อใยเลยแสดงว่าเขาไม่ค่อยรัก
น้ำล้วน
อืม เดี๋ยวเราไปให้อาหารต้นไม้แป๊บนึง ให้อาหารต้นไม้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเริ่มให้อาหารนิดหน่อย ต้นนี้ได้ไปแล้วนี่เหลืออีกต้นหนึ่งฝันแถวบ้านเพื่อนผมปลูกไว้นี่นะครับอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ต้นไม้กันวันนี้กินน้ำกี่อึกแล้วเอ่ย ก็มึงให้เมื่อกี้สองอึก อ่าเห็นไหมมันตอบผมได้นะเดี๋ยวไปต่อไปต่อ หลังๆเริ่มไม่มีน้ำละหลังๆเริ่มมีแต่ฟองไอ้เหี้ย เดี๋ยวลองดูรอบนี้จะมีน้ำไหมเดี๋ยวให้น้ำต้นไม้ก่อน ผมว่าน่าจะหมดก๊อกละตอนนี้ผมเริ่มลงไง วันนี้เริ่มลงละ กดซับด้วยไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วเจอกัน <laughs>